ที่สองกองตุ้มของเรา
แม่ขี้โนขี้นะมีได้ออกมานำบอก
แม่คิโนคินะ จักแล้ว มาละล้อตำหลังมั้ง แม่งขี้ตาควายบ่ อะไรแม่งกิโนกินะก็อยู่เตียงกลางอยู่ตรงนั้นแหละ ในรูปแบบกระบวนเพิ่นก็แตกต่างออกไปเนาะ ได้ กระบวนที่เสพงานเครื่องดนตรีอยู่ตรงกลางตัวนี้
ตำบลบ้านเป้าก็ได้บ้านผู้นะคะ บ้านเป้าบ้านคำพีบ้านปะแซ่
ครับ แค่นี้บอก
แม่นบอกค่ะ
บ้านเราน้อยเด้
บ้านเราน้อยนะหน้าละอยู่
เราน้อยโคกกลาง
หน้าละอยู่หนองสูงใต้ค่ะทางโคกลางไปค่ะ
ถึงคัมภีร์เนาะ ถึงคัมภีร์ปะแซด ครับคัมภีร์ปะแซดมาฮอดบ้านผู้เนาะตำบลบ้านเปา
ค่ะ
เพื่อนเนาะเป็นนายกก็คือเป็น
ท่านนายกดอนเดชกลางประพันธ์นะคะ
อ๋อท่านนายกดอนเดชกลางประพันธ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือทั้งท้องถิ่นและก็ท้องที่นะคะ
ครับ ยิ้มเด้อยิ้ม ฟ้อนด้วยความสนุกสนานนะครับ
ฟ้อนกองตุ้มก็ถือว่าเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหนองสูงนะคะ และการแต่งกาย ด้วยชุดผู้ไทยนะคะนุ่งซิ่นทิวนะคะ
ครับ
แต่ถ้าต่างกกต่างเขาอีหลีนะเสื้อสิ้นคัน ผู้ไทยเฮาเสื้อสิ้นคัน
เสื้อสินคันต่างโคกะลีวันนี้ก็มาเป็นซินทิว
ค่ะ เป็นสิ้นทิวนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าผู้ไทยเฮานี่ตั้มผ้าเก่งนะคะออกแบบลายผ้าทอผ้านี่เก่ง ก็ได้รับการยกย่องว่าผู้ไทย เขาว่าไปเห็นหลายมองละเคยเห็นหลายมองแล้วแต่ว่าผู้ไทยนี่ตั้มผ้าได้ซับที่สุดนะคะแล้วก็ได้หลายแบบหลายล่า
ฝีมือการทอผ้าได้ดีเนอผู้ไทยแม่นบอก
บ้านเฮานี่ต้องถือว่าเป็นแหล่งผลิตผ้า อำเภอเฮานี่เป็นแหล่งผลิตผ้านะคะผ้าฝ้ายผ้าไหมนี่และก็หลายที่สุดของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้นะคะ
ชั้นดีเนาะ ผลิตได้จำปริมาณหลายแล้วก็ซับพร้อม
ค่ะ
ครับ
ผู้ผลิตกันหลายนะคะ
อืม เพราะเขาเป็นผู้ไทยบ่
แต่
แม่นบ่ ยังผลิตได้ดี
<laughs>
เอาก็ว่าผู้ไทยเนี่ยฉลาดเด้
ค่ะ
ผู้ไทยเนี่ยฉลาดเป็นว่า อ่อนน้อมถ่อมตนฉลาดนะครับเรียนรู้ได้ง่าย อันนี้ปิดเบอร์มอนบ่ ขาพรเพิ่นเนี่ย คือขาแย่ไข่หมดสมบ่ แล้วแต่เพิ่นละเอ็ดแล้วเนาะ แล้วแต่ผู้เบิ่งและจินตนาการนะว่าเพิ่นกำลังเอ็ดผาพี่เหลือ
ทางตำบลบ้านเป้าเพิ่นก็ได้หมู่บ้านโฮมสเตย์นะคะอยู่บ้าน